สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงตอนที่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เพลิงเจดีย์ทมิฬชำระ สลาย ข้าแพ้แล้ว บัดซบอีกนิดเดียวเท่านั้น เย้ หืม รอบชิงจะดำเนินต่อไป สำนักเซิงหลิงชนะ สำนักวันหวงชนะ สำนักเซี่ยเฉินชนะ อสูรปีศาจโลหิต นั่นคืออสูรปีศาจโลหิตลำดับที่สิบสามของบันทึกหมื่นอสูรกล่าวกันว่าอสูรปีศาจโลหิตนั้นทรงพลังและดุร้ายมากนั่นเป็นเหตุผลที่อสูรปีศาจโลหิตเป็นอสูรระดับดินอสูรปีศาจโลหิตที่ราชวงศ์เสียเฉินมีมีทะเลโลหิตที่ถูกสร้างขึ้นจากน้ำมือของพวกสมาชิกราชวงศ์จากการสังเวยเลือดผู้คนนับไม่ถ้วนพวกเขาใช้สิ่งนี้ในการทำสัญญากับเผ่าอสูรปีศาจโลหิตเพื่อเสริมสร้างพลังให้แก่ตระกูลของตนเองหลายปีที่ผ่านมาตระกูลเซี่ยเฉินโจมตีเขตแดนของตระกูลเหลือเฉินอย่างอุกอาจจับคนของเราไปชำระทะเลโลหิตและหล่อเลี้ยงอสูรปีศาจโลหิตเหล่านั้นสักวันข้าจะต้องล้างแค้นตระกูลเซี่ยเฉินให้ได้อย่างแน่นอน ลัวหลี หืม เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง สี่กลุ่มที่ผ่านเข้ารอบคือกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดและถึงเวลาที่จะเข้าสู่ขั้นที่สองของรอบชิงแล้ว ท่านคณบดีเหรอ ท่านอาจารย์ใหญ่ หืม ทำได้ดีมากเลยมู่เฉินที่ไม่นำความอัปยศมาให้แก่สำนักพวกเรา ไทซางไม่เร็วเกินไปหน่อยหรอที่เจ้าจะสรรเสริญศิษย์ของตนเองนะ เป็นอะไรของเจ้ากันฮะเจ้าไม่มีความสัมพันธ์อันดีกับศิษย์ของเจ้าอย่างนั้นหรอเจ้าถึงไม่ปล่อยให้ข้าชมเชยศิษย์ของข้านะในสายตาของข้ามู่เฉินและคนอื่นๆเก่งกาจที่สุดเสมอละ ฮ่าขอบคุณท่านคณบดีชิ หยุดพูดไร้สาระได้แล้วมาเริ่มกันเลย อาวุธภพสวรรค์ของห้ายอดสำนักกระจกเลือกเฟ้น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ที่ข้าสามารถพบกับหลัวหลีได้ก็เพราะกระจกเลือกเฟ้นที่เลือกข้าให้เข้าร่วมกับสงครามเทพยุทธในเส้นทางวิญญาณคาดไม่ถึงเลยว่าจะได้เห็นมันอีกครั้ง มีตำนานเล่าขานกันมาว่ากระจกเลือกเฟ้นนี้มีตั้งแต่ยุคโบราณมาแล้วลำแสงสามารถทะลุผ่านปราการกั้นพิภพได้จนส่องลงพิภพเขตล่างไม่มีใครสามารถถอนตัวภายใต้ลำแสงของมันได้ในยุคโบราณแสงจากกระจกเลือกเฟ้นสามารถทำลายได้แม้กระทั่งจอมยุทธขุมพลังระดับจือจุนให้เป็นเถ้าถ่าน มันน่ากลัวขนาดนั้นเชียวเหรอ นี่หมายความว่าข้าสามารถใช้กระจกเลือกเฟ้นเพื่อตามหาท่านแม่ของข้าว่าอยู่ที่ไหนได้ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ท่านแม่ของข้าได้ใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อช่วยซ่อนร่องรอยของข้า หากข้าตามหาโดยไม่ได้รับอนุญาตมีความเป็นไปได้มากที่คนเหล่านั้นจะสังเกตเห็นข้า นั่นมันก็เป็นแค่ตำนานกระจกเลือกเฟ้นเคยผ่านภัยพิบัติยุคโบราณดังนั้นจึงได้รับความเสียหายตอนนี้คงไม่ได้มีพลังที่น่ากลัวขนาดนั้นแล้วละ ไม่รู้เลยว่าท่านอาจารย์ใหญ่ทั้งห้าเรียกกระจกเลือกเฟ้นออกมาทำไมหรือว่าจะใช้ในการทดสอบการประลองครั้งต่อไปอย่างนั้นหรอ พวกเจ้าเดาได้ถูกแล้วการประลองสี่กลุ่มสุดท้ายจะเริ่มต้นโดยการตัดสินจากกระจกเลือกเฟ้น สี่กลุ่มสุดท้ายจะต้องเข้าไปในกระจกเลือกเฟ้นและกลุ่มแรกที่ออกจากกระจกเลือกเฟ้นได้ ก็คือผู้ชนะตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเจ้าจะต้องเข้าไปในกระจกเลือกเฟ้นกันแล้ว ลุยเต็มที่ในศึกสุดท้ายกัน อืมได้เลย ไป มหาสมุทรนี้สร้างขึ้นจากคลื่นหลิงทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ กลุ่มอื่นอยู่ห่างจากเราพอสมควรเลย ทางออกของกระจกเลือกเฟ้นอยู่ที่ปลายขอบฟ้าไม่จำกัดวิธีการตราบใดที่เจ้าสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดของทางออกได้เจ้าจะเป็นผู้ชนะเอาละเริ่มได้ นี่มันจะกระทันหันเกินไปแล้ว จับข้าไว้เร็ว ถูกแรงกดดันขึ้นหลิงที่ทรงพลังเช่นนี้น่ากลัวยิ่งนักข้าคิดว่าข้าจะต้องตายอยู่ในทะเลแห่งนี้เสียแล้วมีกระแสคลื่นคงที่และเราต้องพยายามอยู่ห่างจากทะเลให้มากที่สุดแต่เราไม่สามารถขึ้นสูงเกินไปได้เพราะถ้าหากเราตกลงมาเราจะไม่สามารถใช้พลังคลื่นหลิงหลังจากความสูงเกินขอบเขตที่กำหนดเอาไว้ อย่าเพิ่งท้อใจไปทางออกอยู่ตรงนั้นไปกันเถอะข้าจะพาพวกเจ้าออกไปเอง พวกข้าไม่ได้อ่อนแอเกินกว่าที่เจ้าต้องมาปกป้องหรอกนะไปกันเถอะ หา แย่แล้ว จบแล้วดูเหมือนว่าข้าจะเชื่อมั่นในตัวเองเกินไป พี่สูสวน ปล่อยข้าแล้วพวกเจ้าไปต่อเถอะ ไม่ พวกเราจะต้องออกไปด้วยกัน มีกระแสน้ำวนอื่นอีกอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้ไหมตราบใดที่คลื่นหลิงรุนแรงกระทบกับทะเลมันจะทำให้เกิดกระแสน้ำวนขึ้นของคลื่นหลิงอย่างนั้นเหรอ เร็วเข้า หากเจ้ายังมัวชักช้าเจ้าจะตกลงไปพร้อมกับข้าด้วยนะ นี่ก็เพื่อผลประโยชน์ของสำนักเป่ยซางพวกเจ้าต้องชนะให้ได้ ฮะ พี่ซูซวน